ครับสวัสดีทุกคนครับมาเกี่ยวข้าวกันครับวันนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับได้ดำนานะครับแล้วก็ พาเด็กๆมาทำ ที่เรียกว่าเป็นแปลงบนโคกหนองนาครับแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไร่เทพดินเทพครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับดูรวงข้าวครับ ที่เห็นรวงข้าวที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยมันจะ น้อยลงคือเล็กลงครับเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันมันจะสุกก่อนนะครับพอสุกก่อนแล้วมันจะทำให้นกครับนกต่างๆนกเอี้ยงนกกระจอกนกนานาชนิดครับมากินข้าวผมนี่ แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ พาทุกคนมาดูกันครับว่าหลังจากที่ได้เกี่ยวแล้วผลผลิตมันจะเป็นยังไงทั้งๆที่ข้าวเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเพียงแค่ ใช้ไร่เทพดินเทพ ที่เป็นซองนะครับ ซองละหนึ่งร้อยบาท แต่มันก็จะมีหลายหลายแพ็คหลายขนาดครับวันนี้พาทุกคนมาดูผลผลิตหลังจากที่ได้ใช้จนกระทั่งเก็บเกี่ยวนี่ครับตามที่เห็นก่อนหน้านี้ผมจะ หาดำนานะครับโดยพาเด็กๆมาดำเล่นครับกับครอบครัวเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้ในรูปแบบของคำว่าการทำเกษตร แบบพื้นบ้านแบบดั้งเดิมที่เคยมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ วันนี้ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ ล็อกนี้นี่จะ ไม่ได้ใช้ครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็ ถือว่าตรงนี้จะน้อยหน่อยครับเพราะว่านกนกมันมากินแต่แต่มันก็ยังไม่ได้เป็นเหตุผลที่ชัดเจนหรอกนะครับว่า อ่า มัน เกิดจากนกกินอย่างเดียวหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เห็นก็คือนี่ครับ เราก็ได้เห็นว่ารวงข้าวที่มันออกมานี่คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยก็จะเป็นกันอย่างนี้แหละพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันครับก็อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้ทำและนำเสนอเลยกันนะครับ ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งแปลงทดลองเท่านั้นกว่าที่ท่านจะเชื่อท่านก็ลอง ใช้ด้วยตัวของท่านเองนะครับโอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆครับพาทุกคนมาติดตามนะครับมาเกี่ยวข้าวข้าวเหนียวครับหลังจากที่ได้ดำแล้วก็ใช้ ดินเทพไร่เทพพามาติดตามกันนั่นแหละครับตั้งแต่นู่นครับตั้งแต่ใช้ตอนแรกจนกระทั่งเกี่ยวมันจะเป็นยังไง โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ